เพื่อนที่มันนอนคู่กับเรา นางเอาไก่มากินในเต็นท์ แล้วรู้ใช่ไหมว่าเต็นท์รด.มันเป็นยังไง มันมีไม้สองแง่งแล้วมันก็เอาผ้าใบอะมาคลุมเฉยๆ แล้วแม่งด้านล่างอะก็คือเราต้องไปซื้อถุงดำมารอง แล้วก็เอาอะไรนะเสื่อรอง คือมันมีแค่นั้น มันมีแค่นั้นเลย แค่ปกติเต็นท์ปกติมดมันก็เข้าได้อยู่แล้ว เต็นท์แบบนี้มดเข้าได้มากกว่า มันบอกไม่เป็นไร กินไก่เสร็จแล้ว มันมัดถุงแล้วไม้จิ้มอ่ะ มันแทงทะลุใช่ไหม พอมันแทงทะลุเป็นไงฮะ มดก็มาหาสิฮะ อะไรนะ น้ำจิ้มมาซึม ไอ้เหี้ยมดขึ้น คือแบบบ่นกันเป็นกระจุยกระจายคืนที่แรกก็คือบ่นมันสุดๆ ว่ากินอะไรอ่ะ กินให้หมดตอนช่วงที่เขาพักอาบน้ำกันเนี่ย กินให้หมดแล้วทิ้งเลย มึงอย่าเอามา มึงอย่าเอามาในเต็นท์ กูโดนมดกัด คือไม่ใช่มดอย่างเดียว ตะขาบอะไรมันก็จะมาด้วยนะ มีสติเนาะ